ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
3เหล่าทัพขยับปืนใหญ่ยิงไกลกว่า 40 กิโลเมตร ทดสอบเครื่องยิงลูกระเบิด ทัพฟ้าเสริมบินรบ 8 ลำ ทัพเรือ เพิ่มบังเกอร์กาบเชิง จากที่สถานการณ์ชายแดนค่ะยังมีความวุ่นวาย เพราะทหารกัมพูชามีการผลักดันชาวบ้านออกมาปะทะกับทหารไทยท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้จัดการอย่างเด็ดขาด ขณะที่ 3 เหล่าทัพก็ขยับครั้งสำคัญ ทั้งบังเกอร์ รถหุ้มเกราะ เครื่องบินโจมตีที่น่าจับตากับศึกยก 2ทั้งนี้สถานการณ์ความเคลื่อนไหวดังกล่าวค่ะถูกเปิดเผยโดยเพจข่าวทหาร ซึ่งมีการก่อติดเหตุการณ์ชายแดนมาโดยตลอดกับข้อความและภาพที่มีการโพสต์ต่อเนื่องดังนี้ 4 กันยายน 2568 ปลัดกระทรวงกลาโหม ตรวจเยี่ยมการซ่อมบำรุงปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร แบบอัตราจรล้อยาง M758 ATMG ที่สนับสนุนภารกิจกองทัพภาคที่ 2 จากสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหมเดินทางตรวจเยี่ยมศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทหาร ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นโรงงานต้นแบบการวิจัยและพัฒนาอาวุธ มีภารกิจหลักในการผลิตปืนใหญ่ และเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดต่างๆ สนับสนุนให้กองทัพมาตั้งแต่ปี 2521 ปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร แบบอัตราจรล้อยาง M758 ATMG ซึ่งได้นำไปปฏิบัติภารกิจพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 จากสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยและกัมพูชาที่ชำรุดได้รับความเสียหายเพื่อเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนให้กับกองทัพ นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการเยี่ยมชมงานวิจัยการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพทำการทดสอบระบบเครื่องยิงลูกระเบิดอัตราจรล้อยางแบบ M361 ATMM ขนาด 120 มิลลิเมตรติดตั้งบนรถบรรทุกทางทหารเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการสนับสนุนภารกิจการปฏิบัติงานของกองทัพและประเทศชาติตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงต่อไปล่าสุดวันนี้วันที่ 5 กันยายน 2568 เพจข่าวทหารก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงความเคลื่อนไหวของกองทัพเรือและกองทัพอากาศด้วยว่า AT6TH กำลังรบใหม่แห่งกองทัพอากาศไทยเติมเต็มขีดความสามารถปกป้องอธิปไตยชาติอีกหนึ่งก้าวประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยที่บรรจุเครื่องบินโจมตีแบบที่ 8 AT6TH จำนวน 8 เครื่องประจำการณฝูงบิน 411 กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ เครื่องบิน AT-6TH คือก้าวสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพอากาศ เพื่อเพิ่มภารกิจที่หลากหลายอาทิการโจมตีทางอากาศ การลาดตระเวนติดอาวุธ การช่วยเหลือค้นหาและกู้ภัย การสนับสนุนภาคพื้นดิน การปราบปรามยาเสพติด และการป้องกันชายแดน การช่วยเหลือประชาชนเช่น ควบคุมไฟป่า การบรรเทาสาธารณภัย โดยพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานในพิธีบรรจุประจำการเครื่องบินโจมตีแบบที่ 8 และได้รับเกียรติจากเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย คุณชัชวาลปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมเป็นสักขีพยาน นี่คืออีกหนึ่งก้าวที่สะท้อนถึงความพร้อม ปณิธาน และความร่วมมือไทยและสหรัฐ ในการปกป้องอธิปไตยและสร้างความมั่นคงให้แก่ชาติ AT-6TH ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่คือความมั่นใจของคนไทยทุกคน ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะ กองทัพเรือโดยกรมการขนส่งทหารเรือ สนับสนุนการลำเลียงยางรถยนต์ช่วยเหลือประชาชน ในวันที่ 4 กันยายน 2568 กรมการขนส่งทหารเรือสนับสนุนรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่จำนวน 5 คัน และรถยนต์นำขบวนจำนวน 1 คัน พร้อมด้วยกำลังพลจำนวน 13 นาย สนับสนุนมูลนิธิกันจอมพลัง ในการลำเลียงยางรถยนต์โดยส่งมอบให้กับนายวุฒิชัยแป้นทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง ได้ทำการลำเลียงจากองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรเขตจตุจักรส่งไปยังพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์เมื่อคืนวันที่ 3 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาการลำเลียงยางในครั้งนี้เพื่อนำไปใช้ในการสร้างบังเกอร์หลบภัย และเสริมแนวป้องกันให้กับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง และประชาชนในพื้นที่ชายแดน ทั้งนี้กองทัพเรือมีความห่วงใยและคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้มีการเตรียมความพร้อม และสร้างความเชื่อมั่นให้กับการสนับสนุนการดำเนินการอย่างเต็มกำลังความสามารถรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
จับตา2แม่ทัพเปิดศึกเต็มรูปแบบยึดคืนดินแดนไทยทั้งหมดสะพัดเปิดวันดีเดย์แล้วจัดการเด็ดขาดกองทัพเขมรจากที่มีการรายงานถึงการส่งกองกำลังเข้าไปเสริมในพื้นที่บ้านหนองจานรวมทั้งพื้นที่ที่ติดกันตลอดแนวชายแดนหลังจากที่กัมพูชามีการสร้างความวุ่นวายยั่วยุท่ามกลางกระแสข่าวแม่ทัพใหญ่สั่งจัดการอย่างเด็ดขาดก่อนจะถึงกำหนดการย้ายตำแหน่งในปลายเดือนกันยายนนี้โดยสถานการณ์ที่เปิดเผยออกมาจาก Facebook เดชานฤนาถค่ะได้มีการโพสต์ข้อความเมื่อวันที่ 4 กันยายนระบุว่า รอบนี้ไม่ได้ซ้อมแล้วนะครับ แต่เป็นของจริง แม่ทัพภาคที่ 1 สั่งเคลื่อนกองกำลังบูรพาเข้าสู่จุดพื้นที่ที่มีม็อบชาวบ้านเขมรที่ถือไม้เข้ามาก่อกวนทหารไทย ที่กำลังวางรั้วลวดหนามตลอดแนวบ้านหนองจานในเขตพื้นที่พรมแดนจังหวัดสระแก้วทั้งหมด พร้อมผลักดันทหารเขมรและชาวบ้านเขมรออกจากพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมด โดยประสานงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วส่งจดหมายแจ้งเตือนไปยังรัฐบาลเขมรให้สั่งการให้ทหารเขมรและคนเขมรทั้งหมดให้รีบออกไปจากเขตแดนของแผ่นดินไทยทั้งหมดในทันที หากยังไม่เชื่อฟังและยังคงปล่อยให้ม็อบประชาชนชาวเขมรเข้ามาก่อกวนและทำร้ายทหารไทยในพื้นที่จะมีการออกมาตรการตอบโต้อย่างจริงจัง พร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่แยกแกนนำเขมรและทหารเขมรออกจากมวลชนเขมรที่ส่งมาเพื่อจัดการขั้นเด็ดขาด แจ้งให้คนไทยในพื้นที่ถอนออกมาจากจุดพิพาททั้งหมด เพื่อให้กำลังบูรพาเข้าไปจัดการขั้นเด็ดขาดกับม็อบเขมรและเตรียมวางกำลังทั้งหมดไว้ตอบโต้กองทัพเขมรเพื่อรอคำสั่งจากศูนย์บัญชาการส่วนกลางเปิดสงครามเต็มรูปแบบกับกองทัพเขมรในส่วนของเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1ล่าสุดวันนี้ค่ะ 5 กันยายน 2568 ใน Facebook เดชานฤนาถได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพที่มีรูปฮุนเซนและนายทักษิณซึ่งมีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าอยู่ในสภาวะอาการเดียวกัน ฮุนเซนเริ่มออกอาการขอความช่วยเหลือและความเห็นใจจากกองทัพไทยแล้ว ประเด็นยอมรับว่าพื้นที่เขตบ้านหนองจานและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นฝั่งดินแดนของประเทศไทยจริง เหตุผลคือทั้งส่งกษัตริย์ไปเยือนจีน ทั้งตนเองไปเยือนเวียดนาม ทั้งฮุนมาเน็ตไปขอร้อง UNSC ต่อกรณีข้อพิพาททางชายแดนกับไทย ผลสรุปคือไทยมีหลักฐานชัดเจนทุกด้าน ที่ประเทศมหาอำนาจประเทศเพื่อนบ้านและ UNSC เขาออกมายอมรับแล้วว่าเขมรยิงก่อนและบุกรุกอธิปไตยของประเทศไทยจริง ปัญหาที่ตามมาก็คือกองทัพไทยต้องการเปิดศึกรอบ2กับกองทัพเขมรแบบเด็ดขาด หากเขมรยังคงไม่ยอมคืนผืนแผ่นดินเขตของไทยกลับคืนมาทั้งหมด ทั้งภาคที่ 1 และภาคที่ 2 ที่จะกำหนดวันดีเดย์ในวันที่ 9 กันยายน 2568 นี้ ที่ประชุม GBC ที่เขมร ในขณะที่กองทัพไทยใช้ความกดดัน ปิดทุกด่านทางชายแดนกับเขมรไปพร้อมกับการล้อมรั้วลวดหนามตามแนวเส้นแบ่งเขตแดนที่มาตราส่วน 1 ต่อ 50,000 ไปแล้ว อย่างไรก็ตามทีมข่าวคริติกค่ะได้มีการตรวจสอบถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือว่า GBC ก็พบว่าเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาพลเรือตรีสุรสันต์คงศิริโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา หรือว่าสบทก.แถลงผลการประชุมผลงานจัดการประชุม GBC สมัยวิสามัญครั้งที่ 2/2568 มีกำหนดการจัดระหว่างวันที่ 7-10 กันยายน 2568 ในพื้นที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา โดยรูปแบบของการประชุมจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือการประชุมของฝ่ายเลขานุการร่วมช่วงวันที่ 7-9 กันยายน และจากนั้นในวันที่ 10 กันยายนจะเป็นการประชุม GBC หลัก และจะมีการแถลงข่าวหลังการประชุมในพื้นที่จังหวัดตราด
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493